สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกันอีกแล้วนะครับทำมาหากิน Channel ครับผมวันนี้ก็มากับตากล้องเหมือนเดิมนะครับสวัสดีหน่อยครับตากล้อง
สวัสดีคร
คัรับแล้วก็กนิกาสายลุยเหมือนเดิมครับผม
บ
ครับ วันนี้ภารกิจของเรานะครับปักเบ็ดเหยื่อแมงกะชอนนะครับนี่เป็นปักแบบแมงกะชอนตายนะครับประมาณสามสิบ หลังนะครับจะปักให้ดูเป็นระยะระยะนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะตัดตอนมายามกันตอนกลางคืนเลยนะครับผมติดตามมันได้เลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมวิธีการเกี่ยวก็ ผมก็จะเด็ดหัวออกแบบนี้นะครับนี่อ่า แล้วก็เกี่ยวจาก คอ ลงไปหาก้นมันเลยนะครับนี่แบบนี้ สูตรผมนะครับนี่ครับก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็เอาไปปัก ให้เหยื่อเนี่ยวางบนพื้นเลยนะครับผม เหมาะมากครับท่านผู้ชม ดู หมายของเรา เป็นร่องเป็นโพรงน้ำเข้าไปเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูครับว่าจะหมานหรือไม่หมานนะครับ พอแล้วครับท่านผู้ชม ลงไม่หมด ไม่อยากไปต่อตรงนู้น มัน ใกล้บ้านคนนะครับ <laughs> ก็พอแค่นี้นะครับ ก็ได้ประมาณ ยี่สิบกว่าครั้งนะครับที่ลงไป เดี๋ยวเราจะนั่งพักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยย้อนไปดูกันครับว่า จะมีปลากินบ้างหรือยัง ไปครับท่านผู้ชม พบค่ำแล้วเราพยายามเบ็ดกันครับ ปลากินแล้วครับปลาอะไรไม่รู้เนี่ย โอ้โหเห็นตัวแล้วปลาหมอ นี่สายสวยครับ นี่ หนึ่งตัว สำหรับ ค่ำคืนนี้แต้มแรก เรียบร้อย ผลงานตอน เดินยามกลับมา ตอนนี้เรากลับมากินน้ำกินท่าที่บ้านกันก่อนนะครับ เดี๋ยวสักประมาณ สองทุ่มกว่าๆเดี๋ยวเราไปยามกันใหม่ ตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่มกว่าแล้วนะครับเรามาปักเบ็ดกันไว้ ในตอนหัวค่ำ เราไปยามกันครับไปลุ้นด้วยกันครับผม เสียงปลา ขึ้นกินอยู่นะครับคืนนี้ แต่เรายังไม่ได้ตัว เรามาลุ้นกันครับ หนูหากินไหม คุณผู้ชม ปลาดุกครับเห็นตัวเลย นี่เห็นไหม ปลาดุกสายสวยเลยครับ นี่ เห็นไหมเห็นไหม
อืม
สายสวยครับปลาดุก นี่ ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา โอ้หมานไว้หมานไว้ คุณผู้ชมกินใหญ่เลยครับ ปึ๊บติดหญ้าอยู่ติดหญ้าอยู่ ดุกสายสวยครับ ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอยู่นิ่งๆก่อนอยู่นิ่งๆก่อนจะเอาขึ้นแล้ว โอ้ แต้มแรกครับปลาดุก สำหรับการยามรอบนี้ ใสสวยเลยครับ โอ้โห ใสสวยใสสวย ทำมาช้าอีกนิดนึงอาจจะหลุดนะครับตัวนี้ กินไม่กลืนกินติดขอบปากอยู่ อืมเรียบร้อย ปลากินอีกแล้วครับปลาอะไร เรามาลุ้นด้วยกันครับ ระวังหนามระวังหนาม หนาม ปลาอะไรครับท่านผู้ชม อู้ ปลาดุกไทยสวยแล้วครับท่านผู้ชมเห็นไหมนี่เห็นหัวเลย เห็นไหม โอ้ไทยสวยครับไทยสวย ไทยสวยครับท่านผู้ชม นี่นี่ ปึ๊บ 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 ดิ้นใหญ่เลยดิ้นใหญ่เลยหมานไว้หมานไว้ นี่ครับท่านผู้ชม ปึ๊บ นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ลูกนิ่งไว้ เรียบร้อย แต้มที่สองครับ เออตัวใหญ่นี่
ได้ดุกเยอะอยู่นะ
ปลาดุกเยอะ เตี่ยเคยมาลงเบ็ดเข้าจมเหยื่อแมงกะชอนนี่นะได้ไปเกือบสิบโลอะตรงเนี้ย ตอนนั้นน้ำน้อยกว่านี้แต่นี้น้ำมันขึ้นมาหน่อย ส่วนใหญ่เราก็จะถ่ายเฉพาะช็อตที่ได้ปลานะครับ ช็อตที่ไม่ได้ปลาเราก็จะถ่ายมั่งไม่ถ่ายมั่งนะครับ เดี๋ยวไว้ลุ้นตอนเช้าเหมือนเดิมครับ คืนนี้เรายามรอบเดียวนะครับ อ่าหมานหมาน ท่านผู้ชม คันนี้มีเสียงดิ้นนะครับ เรามาลุ้นกันว่าเป็นปลาอะไร ท่านผู้ชม เสียงได้ยินเสียงดิ้นอยู่ผมก็ยังไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับ เอ้าปลาดุกอีกแล้วครับ ปลาดุกอีกแล้วครับท่านผู้ชม นี่ไซส์สวยอีกแล้ว นี่ครับ นี่ นี่ตัวสวยๆนะครับ นี่ครับปลาดุก พุงป่องเลย สวยครับ ฝนตกลงมาพรำๆอย่างนี้ปลากินดีครับ อืม เรียบร้อยครับท่านผู้ชม แต้มที่สามสำหรับคืนนี้ครับ
เอาเลยครับ
นี่ครับท่านผู้ชมกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับเปเป้เอาปูใส่กระมังไว้สองตัว อันนี้ส่วนปลาดุกนี้ที่เราได้มาคืนนี้นะครับ
โอ้โหยกมือด้วย
ปลาดุกไซส์สวยๆสามตัวเลยครับผมนี่ซูมให้ดูใกล้ๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราไปลุ้นกันใหม่นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้าแล้วนะครับมากันกับทีมงานชุดเดิมเพิ่มเติมมาอีกหนึ่งคนคือมังกรนะครับ ครับแล้วก็กานิกาแล้วก็ตากล้องประจำตัวผมนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผมว่าเช้านี้จะได้ปลาอะไรมั่งตามมาครับ คันเบ็ดหายครับปลาน่าจะถอนไปหนึ่งคัน ตรงเนี้ยผมปักไว้หนึ่งคันผมจำได้ เดี๋ยวค่อยย้อนมาดูครับ ครับ ท่านผู้ชม เห็นตัวปลาแล้วครับ ปลาดุก ปลาดุกไซส์สวยครับ นี่ นี่ครับ พันต้นหญ้าอยู่ ให้สวยเลย อึ๊บ อึ๊บ นี่ครับ น่าจะติดตั้งแต่เมื่อคืน นี่ ฮะ นี่ทีมงานถือถุงปลาผมมาแล้ว มาหนูมานั่งลง นี่ โอ้โหกินมิดเลยวะมังกร นี่ อับเลย อืมเรียบร้อยแต้มที่หนึ่ง ทำนี้ปลากินนะครับ เรามาลุ้นด้วยกันปลาอะไร ปลาอะไร เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันนะครับ ปลาดุกปลาดุก เห็นไหมเห็นตัวเลย ครับท่านผู้ชม นี่ ปลาดุกครับ สวยสวย มาแล้ว เจ้าหน้าที่ถือถุงปลาผม ช่วงนี้เรียนออนไลน์ ตอนเช้าก็จะว่างกันหน่อยนะครับเด็กนักเรียน นี่ครับท่านผู้ชม หากินครับ ยังไม่เห็นตัวเหมือนกันยังไม่รู้ปลาอะไรนะครับท่านผู้ชมมังกรเห็นไหม ดึงคันเบ็ดใหญ่เลย เรามาลุ้นด้วยกัน ปลาอะไรครับ โอ้ ปลาดุกใหญ่ครับ มาไหมมาไหม ดุกใหญ่ครับ ขึ้นมา นี่
ใหญ่
ครับท่านผู้ชม ดุกใหญ่ กี่ตัวแล้วเนี่ยมังกร
สาม
อ่ะ สามละ
ตัวละ
อืมเรียบร้อย อันนี้หลังสุดท้ายแล้วนะครับ เอามาลุ้นกัน เช้านี้จะได้กี่ตัว เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องย้อนไปดู ไอ้ที่ถอนคันเราไปคันหนึ่ง ไม่รู้ว่าปลาถอนคันหรือว่าคนถอนคันนะครับแต่ยังไงเราต้องย้อนไปดูก่อน เดี๋ยวทำนี้เสร็จก่อนครับ เฮ้ยจริงเหมือนจะมีปลาว่ะ เหมือนจะมีปลานะครับท่านผู้ชม คันเปียกๆคันเปียกๆครับ เอ้ามีปลา มีปลา นี่ มีปลาครับท่านผู้ชม เห็นตัวไหม นี่อยู่ที่ยอดผักบุ้งนะครับ นี่นี่นี่ นี่ โอ้ใกล้หลุดแล้วครับท่านผู้ชม ใกล้หลุดใกล้หลุด ใกล้หลุดครับ
อืมตั้งเอาตูดชนพื้นเลย
ใกล้หลุดแล้ว อึ๊บ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ปึ๊บอืม นี่ครับท่านผู้ชม เกือบหลุดเลย
ดึก
ปลาอะไรเนี่ยก่อน
ดึก
ปลาดุกครับ โอ้ยเกือบหลุดแล้วอ่ะ อืมกี่ตัวแล้วครับ
สี่ตัว
สี่ตัว โอ้โหเดี๋ยวต้องย้อนไปดูไอ้คันนู้น จะคนถอนหรือปลาถอนเดี๋ยวเราไปลุ้นกัน เราย้อนมาดูไอ้คันที่คันหายกันนะครับ แต่ต้องลงน้ำแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> หนูคอยดูนะหญ้าหวานๆตรงไหนปลาอยู่ตรงนั้นแหละ
เขาจะถอนมาทั้งคันเลยเหรอ
เฮ้ยตามถอนได้
หมายถึงคนอะ
คนมันก็ถอนเลย ผลงานเช้านี้ นี่ครับปลาดุกไซส์สวยๆมาดูกันครับได้กี่ตัว ไอ้ คันที่ผมบอกว่าเบ็ดหายเมื่อกี้ลงไปหาแล้วไม่เจอนะครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไร หนึ่งสองสามสี่ตัว นี่ครับ นี่ นี่สวยๆเลยครับ <laughs> นี่ครับ เรามาถึงบ้านกันแล้วนะครับก็มาสรุปปลา ทั้งเมื่อเช้าเมื่อคืน อันนี้เมื่อเช้า สี่ตัวนะครับ แล้วก็อันนี้ของเมื่อคืนสามตัว นี่ รวมเป็นเจ็ดตัวนะครับผลงานวันนี้ กับเบ็ดยี่สิบหลัง นี่เหลือง อันนี้เพิ่งขึ้นมาจากน้ำอันนี้โดนขังไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเปลี่ยนสีละ <laughs> ส่วนปลาหมอที่ได้มาเมื่อตอนช่วงหัวค่ำ ตายนะครับใส่ตู้เย็นไปแล้ว <laughs> นี่ เจ็ดตัวครับ ทำมาหากิน Channel ฝากกดไลค์กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมและทีมงาน ทำคลิปสนุกๆมาให้ดูเรื่อยๆครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ